ระหว่างรถกระบะกับรถเก๋งพี่เลือกอะไรคะ
รถเก๋งครับสะดวกประหยัดน้ำมันผมไม่ได้บรรทุกของอะไรด้วยไงผมว่ารถเก๋งกับครอบครัวน่าจะดีกว่า
กระบะแล้วกันครับเผื่อเราจะได้แบบว่าขนของไปนู่นไปนี่ได้
อ๋อเอาไว้ใช้งาน
ใช่ครับเน้นใช้งาน
เลือกรถเก๋งครับปกติแล้วใช้รถคนเดียวแล้วก็ขับระยะทางนะผมไม่ได้ใช้บรรทุกเลยแล้วก็เข้าเมืองก็สะดวกรวมถึงเวลาที่เราไปติดต่องานอะไรเงี้ยมันก็ดูภูมิฐานกว่า
ระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะพี่เลือกอะไรคะ
รถตู้รถตู้รถตู้ นี่ใช้รถตู้อยู่ไง
เลือก เอส ยู วี ครับเพราะว่าเหมาะสำหรับครอบครัว
ชอบรถกระบะครับทุกของทุกอะไรได้ครับ
เอาไว้ใช้งานเนาะ
ใช่ครับใช้งาน
รถกระบะค่ะบรรทุกของได้อะไรเงี้ยเราขายของเนาะเราต้องซื้อของอะไรเงี้ยค่ะ
สะดวกสบายเนาะ
ใช่ค่ะ
รถกระบะครับ
แล้ววันนี้พี่มาออกรถรุ่นอะไรคะ
ฟอร์จูเนอร์ครับ
แล้วพี่ไม่ออกกระบะเหรอ
กระบะมีอยู่แล้วครับ
รถกระบะครับ
เพราะว่าใช้งานเหรอคะหรือว่า
ใช่ครับผมชอบแต่งรถด้วย
เลือกรถกระบะค่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
เวลาใช้งานภายภาคหลังมันสำหรับค้าขายทุกของได้เยอะสะดวกในการทุกของ
แล้วเพื่อนๆเลือกรถเก๋งหรือรถกระบะคอมเมนต์บอกกันดูนะคะ